สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับมาพบกับ KRUPAO อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเรื่องของเศษส่วนอยู่นะครับแต่วันนี้นะครับ KRUPAO จะไป พาไปทำแบบฝึกหัดไหนนะครับมาติดตามดูได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ 1.19 กันนะครับ ซึ่งแบบฝึกหัดที่ 1.19 นะครับอยู่ที่หน้าที่ 47 นะครับให้นักเรียนทุกคนนะครับเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของตัวเองนะครับไปที่หน้า 47 เลยครับเดี๋ยวเราจะมาฝึกทำกันมา โอเคนะครับคนที่เปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 47 นะครับจะเจอโจทย์ข้อที่ 7 นี้นะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์โจทย์พร้อมกันนะครับโจทย์บอกว่านะครับไก่ตัวเมียตัวหนึ่งหนัก 1,205 กิโลกรัมไก่ตัวเมียหนักน้อยกว่าไก่ตัวผู้ 17/20 กิโลกรัมถามว่าไก่ตัวผู้หนักกี่กิโลกรัม ขั้นแรกนะครับก่อนอื่นนะครับครู จะพาหนูวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะไก่ตัวเมียมันหนัก1ประมาณ1กิโลกรัมกว่าๆ 1,205 กิโลกรัมนะครับโดยไก่ตัวเมีย keyword อยู่ตรงนี้เลยลูกคำสำคัญอยู่ตรงนี้ก็คือไก่ตัวเมียหนักน้อยกว่านี่น้อยกว่าไก่ตัวผู้แสดงว่าไก่ตัวผู้เนี่ยมันก็ต้องหนักมากกว่าไก่ตัวเมียใช่ไหมไก่ตัวเมียหนักอยู่แค่1กิโลกรัมกับอีก2/5นะครับแสดงว่า แล้วเขาบอกว่าไก่ตัวเมียเนี่ยหนักน้อยกว่าไก่ตัวผู้อยู่ 17/20 กิโลกรัมแสดงว่าไก่ตัวผู้มันก็ต้องหนักมากกว่าไก่ตัวเมียอยู่เท่าไหร่อยู่ 17/20 กิโลกรัมเช่นกันถ้าเราอยากรู้น้ำหนักของไก่ตัวผู้หนูก็เอาน้ำหนักตัวเมียตั้งและบวกน้ำหนักที่ไก่ตัวเมียน่ะหนักน้อยกว่าไก่ตัวผู้เพิ่มเข้าไปแล้วก็จะรู้ว่าไก่ตัวผู้ตัวนั้นหนักเท่าไหร่ การบวกเพิ่มเข้าไปนะครับก็คือโจทย์ปัญหาการบวกนั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะครับเริ่มต้น นะครับดูนะครับ ครูจะตั้งประโยคสัญลักษณ์ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคนะครับเป็น 1205บวก17/20นะครับ เหมือนเดิมนะครับในเรื่องของการบวกนะครับไม่ว่าจะเป็นโจทย์ปัญหาที่เป็นการบวกหรือการลบนะครับการที่จะบวกลบกันได้นะครับก็ต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันเสียก่อนนะครับเริ่มต้นนะครับครูก็จะแปลงจำนวนคละที่หนูเห็นนะครับให้เป็นเศษเกินก่อนมาช่วยกันดูนะครับ5คูณ1เป็น5นะครับ เอาส่วนมาคูณจำนวนรับด้านหน้านะครับ5คูณ1เป็น5บวกอีกบวกเศษนะครับบวก2ก็จะเป็น7/5นะครับก็จะได้เป็น7/5นะครับบวกกับนะครับ17/20นะครับ โอเคนะครับเราก็ การที่เราจะบวกกันได้นะครับหนูก็ต้องทำตัวส่วนเท่ากันนะครับตอนนี้เราก็ไปดูว่า5ส่วน5กับ20นะครับไปเจอกันที่เลขอะไรนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันเจอกันที่เลขอะไรแล้วเราก็จะมาแปลงส่วนให้มันเท่ากันเลย ไปดูกันเลย ดูนะ5กับ20นะครับอันนี้ครูลืมแก้อันนี้เป็นเลข5นะ5และ20นะครับเริ่มต้นที่แม่5ก่อนนะครับ5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30ส่วนแม่20ครับ20 1 20 22เป็น40 23เป็น60ไม่ต้องไปดูไกลเลยครับจะเห็นว่าเจอกันตั้งแต่เลขอะไรเลยเจอกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่เลขอะไรครับ20นั่นเองแสดงว่าข้อนี้ส่วน5และ20นะครับเจอกันที่เลข20ดังนั้นเราก็ต้องไปเปลี่ยนส่วน ของทั้ง5และ20ให้เป็นส่วน20นะครับโอเคเมื่อพร้อมแล้วเราไปเปลี่ยนส่วนกันเลย จากเมื่อกี้นะครับที่ครูขึ้นไว้นะครับว่าเป็น7ส่วน5นะครับบวกกับอะไรครับบวกกับ17ส่วน20นะครับเราต้องทำตัวส่วนให้เป็นเลข20กันที่เราดูมาแล้วเมื่อกี้นี้นะครับโอเค5คูณอะไรเป็น20ครับ5ก็คูณ4นะครับคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ ต่อไป20คูณอะไรเป็น20ไม่ต้องคูณแล้วครับเป็น20อยู่แล้วเรามาช่วยกันดู มา คูณเลยครับ7คูณ4เป็นเท่าไหร่ครับ7 4เป็น28นะครับ5คูณ4เป็น20นะครับบวกกับ17ส่วน20เรียบร้อยครับบวกกันเลยนะครับตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้วเป็น20เท่ากันแล้วนะครับหนูก็แค่นำเศษบวกกับเศษนะครับลองซิไปทดก็ได้28บวก17นะครับ8บวก7เท่าไหร่ครับ8บวก7เป็น15ใส่5ทด1นะครับ2บวก1เป็น3ทด1เป็น4เป็น45นะครับจะได้เป็น45ส่วน20นะครับโอเค แต่จากการที่เราเห็นนะครับอันนี้มันยังเป็นเศษเกินก็คือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนั่นเองเราก็แปลงให้เป็นจำนวนคละซะ20นะครับส่วนคงเดิมเป็น20เหมือนเดิม20คูณอะไรใกล้เคียง45ครับ20 1 20 22 40ถ้า23 60เกินได้แค่22 22เป็น40ขาดเท่าไหร่จะได้เป็น45ขาดอีก5แสดงว่าก็ได้เป็น2 5ส่วน20นั่นเองดังนั้นก็ตอบว่าไก่ตัวผู้หนัก ตอบเลยครับ ไก่ตัวผู้หนักนะครับ2 5ส่วน20หน่วยเป็นอะไรครับกิโลกรัมโอเค เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถตอบได้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับข้อนี้โอเคนะครับ ไปดูข้อถัดไปกันเลยครับ โอเคนะครับข้อถัดไปอยู่ที่หน้า48นะครับเปิดแบบฝึกหัดหน้าต่อไปเลยมา ข้อ 8 นะครับพงสูง 171 เซนติเมตรเพชรสูง เป็น2ส่วน3ของความสูงของพงเพชรสูงกี่เซนติเมตรง่ายๆเลยครับเดี๋ยวครูจะแบ่งเป็น3ช่องนะครับง่ายๆเลย3ช่องลูก ใช้เป็นบาร์เลยง่ายๆถ้าเป็นโจทย์อย่างนี้ง่ายๆเลยเป็น3ช่องเท่ากันนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้แบ่งเท่าๆกันนะ จะเห็นว่าอะไรครับจะเห็นว่าเพชรเนี่ย พงในสูงเป็น3เพชรเป็นสูงเป็น2ใน3ของความสูงของพงเองก็คือเนี่ยถ้ามี3ส่วนเนี่ยก็คือเพชรจะสูงแค่2ส่วนแต่พงเนี่ยสูง3ส่วนเลย ซึ่งถ้า3ส่วนเลยเนี่ย ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับถ้า3ส่วนเลยเนี่ยถ้า3ส่วนเลยเนี่ยอันนี้ความสูงของพงทั้งหมดอยู่ที่171นะครับ171เซนติเมตรนะครับแต่เพชรเนี่ยสูงเพียงแค่2ใน3ถ้าเทียบว่าพงสูง3ส่วนเพชรสูงเพียงแค่2ส่วนเอง เราก็มาตีความกันลูกว่าถ้า3ช่องนี้รวมกันเป็น171กูถามว่าช่องเดียวเนี่ยเป็นเท่าไหร่ต้องรู้ความสูงช่องเดียวก่อนซึ่งถ้าใครอยากรู้นะครับก็หนูก็นำความสูงทั้งหมดเนี่ย171เนี่ยตั้งนะครับและหาร3เลยนะครับเพื่อที่รู้ว่า3ช่องเป็นเท่าไหร่นะครับหารเลยลองซิ171หาร3นะครับ3 3 4 12 3 5 15 3 6 18เกิน3 5เป็น15นะครับลบกัน7ลบ5เหลือ2ดึง1ลงมา3อะไรเป็น21ครับ3 7 21เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะรู้แล้วว่าช่อง1เนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับช่อง1เป็น57นี่ช่องละ57 57 57 3ช่องรวมกันก็เลยกลายเป็น171ซึ่งคนที่ชื่อพงเนี่ยสูงทั้ง3ช่องเลยนะครับก็เลยสูงเป็น171แต่คนที่ชื่อเพชรเนี่ยสูงเพียงแค่2ใน3ก็คือ2ช่องเองหนูอยากรู้ว่าเพชรสูงเท่าไหร่หนูแค่เอาค่าเท่าไหร่ครับ57มาทำอะไรครับเพชรสูงก็แค่เอา57เนี่ยมาคูณ2นะครับเพราะมันสูงแค่2ช่องเองก็คือ2ใน3เนี่ยพงสูงทั้ง3ช่องนี้เลยแต่เพชรสูงเพียงแค่2ช่องเอง2ใน3ของพง ก็เป็น57คูณ2ก็ได้เท่าไหร่ครับ57คูณ2ก็จะได้เป็น ตั้งคูณเลย57คูณ2 2 7 14ใส่4ทด1 5 2 10เป็น11นะครับก็จะได้เป็น114เซนติเมตรแค่นี้ก็ตอบได้แล้วลูกโอ้โหไม่ยากเลยใช่ไหม อันนี้คือการใช้แผนภาพในการช่วยทำนะครับก็จะทำให้เราเกิดไอเดียต่างๆนะครับแล้วก็ดูง่ายขึ้นด้วยนะครับโอเคตรงไหนที่เป็นวิธีคิดครูขอลบออกเนาะเราก็จะได้คำตอบแล้ว เรียบร้อยโอเคครับ เสร็จแล้วข้อนี้เป็นไงแป๊บเดียวจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าถัดไปนะครับ หน้าถัดไปนะครับเปิดไปที่หน้า49นะครับ ก่อนที่จะทำหน้านี้นะครับขอทบทวนนิดนึงนะครับมันใช้ความรู้ในเรื่องของการหารเศษส่วนนะครับเหมือนเดิมครูจะทวนเหมือนเดิมนะครับถ้าตัวตั้งเราเป็นเศษส่วนนะครับหารอยู่กับตัวหารที่เป็นเศษส่วนเหมือนกันนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นเศษส่วนหารเศษส่วนนะครับให้หนู นำตัวตั้งมาเหมือนเดิมตัวตั้งไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับเปลี่ยนเครื่องหมายหารนะครับสิ่งที่ต้องเปลี่ยนนะครับก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายหารนะครับเปลี่ยนเครื่องหมายหารจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายนะครับเป็นเครื่องหมายคูณนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็ตัวหารนะครับกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะครับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษแบบนี้เลยนะครับเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเรานำวิธีการนะครับไปทำในโจทย์ข้อนี้กัน ข้อที่9นะครับป้ามีน้ำเชื่อม5 1/4 ลิตรนะครับใช้ทำขนมครั้งละ7/8 ลิตรป้าใช้น้ำเชื่อมทำขนมได้ทั้งหมดกี่ครั้งแสดงว่าป้ามีน้ำเชื่อมเท่านี้นะประมาณ5ลิตรกว่าเนี่ยใช้ทำขนมครั้งละ7/8 ลิตรก็คือทุกครั้งอ่ะก็จะใช้ครั้งละเท่าๆกันก็เหมือนแบ่งออกไปครั้งละเท่าๆกันนั่นก็คือโจทย์ปัญหาการหารนั่นเองโอเค เขาต้องการรู้ว่าโจทย์ต้องการรู้ว่าป้าใช้น้ำเชื่อมทำขนมได้ทั้งหมดกี่ครั้งเดี๋ยวเราจะมาตั้งประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะครับ ประโยคสัญลักษณ์นะครับก็คือเอา5 1/4ตั้งนะครับและหนูหารด้วย7/8นะครับ เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ โอเค พอตั้งแล้วนะครับจะเห็นว่าตัวหน้านะครับ5 1/4เป็นจำนวนคละนะครับ รบกวนให้หนูแปลงเป็นเศษเกินก่อนนะครับ นำตัวส่วนมาคูณจำนวนนับด้านหน้าครับ4คูณ5เป็น20และบวกตัวเศษอีก1ก็เป็น21นะครับก็จะได้เป็น21/4นะครับ โอเคนะครับ หารกับ7/8นะครับ โหขอเปลี่ยนสีแป๊บนึงนะ ตัวหารเป็น7/8นะครับ โอเคครับตัวตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับเป็น21/4เหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณครับและกลับที่ตัวหารนะครับกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ7/8กลับเป็น8/7นะครับและดูอันไหนตัดได้ตัดนะครับเศษกับส่วนไหนตัดได้ตัดครับ4 1 4 4 2 8นี่ไง7 1 7 7 3 21ตัวเศษด้านบนเหลือเป็นเลข3คูณเลข2ด้านล่างเหลือเป็นเลข1คูณ1 3คูณ2เป็น6นั่นเอง6/1นะครับก็จะได้เป็นเลข6แสดงว่าดังนั้นตอบเขาได้เลยว่าป้าสามารถใช้น้ำเชื่อมทำขนมได้ทั้งหมดกี่ครั้งครับ ป้าใช้น้ำเชื่อมนะครับทำขนมทั้งหมดกี่ครั้งครับ ทำขนมนะครับได้ 6 ครั้งนั่นเองเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้โอเคเสร็จแล้วนะครับแสดงว่าป้าใช้น้ำเชื่อมทำขนมได้ทั้งหมด 6 ครั้งง่ายๆเลยเป็นไง เสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็จบเพียงเท่านี้นะครับโอเคนะครับติดตามชมคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ KRUPAO ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย